สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณแม่บ้านๆเช่นเคยนะคะ กิจวัตรประจำวันของคุณแม่บ้านๆนะคะ วันนี้ จะนำเสนอแกงมะรุมค่ะ มะรุม อ่า มะรุมคุณแม่ก็ลอกเป็นท่อนๆนะคะ คงจะผิดใจลูกชายนิดนึงค่ะ แต่ลอกเป็นท่อนๆเนี่ยคุณแม่ว่า รูดกินแล้วมันมันได้ คือมันอร่อย กว่ากันเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะแกงใส่นี่ค่ะปลาดุกค่ะปลาดุกปลาดุกลูกเหลือนะคะปลาดุกลูกเหลือ ปลาดุกลูกเหลือ พอดีลูกค้าเก็บมะรุมให้มาแกงใส่กันเลยค่ะแกงมะรุมของคุณแม่บ้านๆก็มี นี่ค่ะเป็นพริกแกง โขลกเองนะคะ พริกแกงอ่า ไม่ได้โขลกเองค่ะพริกแกงซื้อแล้วก็เอามาโขลกรวมกันนะคะพริกแกง พริกแกงแต่อ่าแล้วก็มีน้ำมะขามแล้วก็มีกระชายนะคะเดี๋ยวมาทำกันค่ะเพราะว่าคุณแม่บ้านๆก็ต้มน้ำเพื่อเป็นการ ให้เสียเวลานะคะต้มน้ำให้เดือดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงอ่าโอเค ต้มน้ำให้เดือด แล้วคุณแม่ก็จะใส่ ใส่พริกลงไปเลยนะคะ ใส่พริกลงไปเลย ใส่กระชายลงไป แกงแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่เราก็แกงได้ทำได้เหมือนกันค่ะ ทำได้เหมือนกันนะคะ คุณแม่จะไม่โขกปลาคุณแม่จะใส่ ปลาเป็นชิ้นๆนะคะเพราะว่าลูกบอกว่า อยากกินปลาเป็นชิ้นๆค่ะ น้ำก็เดือด ร้อนคุณแม่ก็จะใส่ปลาลงไปนะคะปลาที่หั่นไว้ทำความสะอาดอ่านี่นะคะ ทำความสะอาดกรองน้ำเรียบร้อย ไม่รู้ปลากี่ตัวก็ไม่รู้เหลือ อ่าปลาดุก เหลือปลาดุกอ่า สองถุง ใส่หัวลงไปก่อน หัวก็ สอง สองหัว สองหัว หัวสองหัว หัวประมาณสามหัวสามตัวนะคะ สามตัว ค่ะสามตัวนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆอาจจะว่ามันจะคาวไหมคุณแม่ ไม่คาวค่ะ เพราะปลาเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ปลาไม่คาวค่ะ เพราะว่าคุณแม่ทำเป็นประจำค่ะ มี มีปลาสามหัว แต่มีสี่หางนะคะ แสดงว่าปลาสี่ตัว แต่มีสี่หางค่ะ ปลาสามหัวมีสี่หาง นี่นะคะ เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาอ่า เดือด อย่าเพิ่งไปคนเขานะคะ ค่ะ มาดูกันต่อค่ะ มาดูกันต่อนะคะ คุณแม่ก็จะใส่มะรุมลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวปลาจะเละ ใส่มะรุมลงไปเลยค่ะ เขาจะได้ เอ่อ ใส่มะรุมลงไปเลย แกงแต่ละครั้งคุณแม่จะแกงไม่เหมือนกันนะกันนะคะ คืออยากจะสื่อให้รู้ว่าเราแกง ยังไงก็ได้ค่ะ แบบไหนก็ได้ เอาแบบง่ายๆ ง่ายๆกินได้ด้วย แบบนี้ไม่ได้โขกเนื้อปลาลงไปค่ะ จะใส่ปลาเป็นชิ้น นี่ค่ะ เราก็คนเลยค่ะ เดี๋ยวปลาเขาเอ่อจะเละเกินไป นี่ค่ะ แต่ปลาดุกนี้เขาเป็นปลาเนื้อแข็งนะคะ ปลาดุกเขาจะเป็นปลาเนื้อแข็ง นี่ค่ะ ไม่มีกลิ่นคงกลิ่นคาวอะไรนะคะ หอมแต่กลิ่น อ่า เครื่องแกงพริกแกงนี่แหละ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะปรุงลงไปเลยค่ะ ปรุงลงไปพอเขาเดือดมา เดือดมาแล้วก็เขาจะได้ซึมซับเข้าไปใน ใน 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 ในเนื้อมะรุมนะคะ ปรุงลงไป แม่ก็จะใส่ผงนัวเช่นเคยนะคะ ใส่ผงนัว อ่า ใส่ผงนัว เพราะว่าเราจะมีน้ำตาลใส่ด้วยนะคะ แกงมะรุมของคุณแม่บ้านๆก็ลักษณะคล้ายๆกับแกงส้มนะคะ ใส่น้ำตาล หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่ประมาณนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าคุณแม่บ้านๆก็ไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่ค่ะ ทั้ง ทั้งครอบครัวเลยนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้า ใส่ลงไปค่ะ ก็กะปริมาณนะคะ นี่ค่ะ ใส่สามทัพพีนะคะ นี่ค่ะ ตอนปลาเขายังไม่ทันได้อ่า ได้ เละได้เปื่อยเนี่ยเราก็คนได้นะคะ กดๆเขาลงไป นี่ค่ะรอให้เขาสุกนะคะทีนี้ เราถึงจะมาชิมกัน ลืมค่ะใส่น้ำมะขามลงไป เทลงไปเลยค่ะน้ำมะขามคั้นเองนะคะ แกงแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะคะ จะมีช็อตหนึ่งให้เห็นค่ะแกงแบบ ไม่เหมือนกันแต่ละครั้งค่ะ ค่ะมาดูกันต่อค่ะมาดูกันต่อนะคะเดือดพล่านเลยนะคะ เดือดพล่านเลย คุณแม่บ้านๆบอกแล้วค่ะว่า แกงไม่เหมือนกันแต่ละครั้งแกงบ่อยก็จริงแต่ไม่เหมือนกันค่ะครั้งนี้เราจะแกงแบบสูตรอีสานสูตรโคราช ก้ำกึ่ง ใส่ข้าวคั่วค่ะ แกงนี้จะใส่ข้าวคั่วนะคะ แกงแต่ละครั้งเราจะแกงไม่เหมือนกันนะคะ ใส่ข้าวคั่วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะข้าวคั่วถุงละสิบบาท ถุงนี้ก็ใช้ได้ใส่หมดเลยค่ะ แกงใส่ข้าวคั่ว หรี่แก๊สลงนิดนึงนะคะเพราะว่า นี่ค่ะใส่ข้าวคั่ว หอมค่ะ เขาจะเป็นหอมอีกรสชาติหนึ่งนะคะ นี่นะคะ คนเขาข้าวคั่วเขาจะได้ลงใต้ก้นหม้อ เดี๋ยวมาชิมกันดูค่ะขาดเหลืออะไรเราจะได้เติมนะคะ ชิมดูค่ะ ชิมดูนะคะ จืดค่ะ ชิมดูจืดนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะเพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ใส่น้ำปลาค่ะใส่แต่ปลาร้า ที่ไม่ใส่น้ำปลากลัวเขาจะเค็มก่อนนะคะแต่นี่จืด จืดมากๆค่ะ คือจืด จืดไปหมดทุกอย่าง เติมไปเติมไปนี่ค่ะ น้ำตาลจะไม่ใส่นะคะ น้ำตาลจะไม่ใส่ เพราะว่าพอดีแล้ว น้ำตาลจะไม่ใส่ พอดีแล้ว จะจืดอ่อนเปรี้ยวอ่อนเค็มค่ะ
ล็อกกินไม่ได้แน่เลย
เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ เติมแล้วก็เอาใหม่นะคะ
สองมาล็อกกี้ ต้องผ่านเลเวลสามก่อน ไกลอยู่นะมึง
อืม
เล่นพักใหญ่เลยอะ
ใช้ได้แล้วค่ะ พอดีปานกลาง
ไม่เล่นเลย
ปานกลางค่ะ แกงมะลุม สูตรคุณแม่บ้านๆ แกงมะลุมสูตรโคราช จะว่าโคราชจะเสียเขาไหม ของคุณแม่บ้านๆกันแล้วกันค่ะ ปลาก็จะเละแล้ว ค่ะ ปิดแก๊สเลย แกงมะลุม สูตรใส่ข้าวคั่วนะคะ แกงมะลุมสูตรใส่ข้าวคั่ว เพื่อนๆอาจจะเคยทำ อาจจะไม่เคยทำ คนไหนไม่เคยทำก็ลองทำดูค่ะ รสชาติเขาจะแปลกๆอีก เพราะว่าคุณแม่บ้านๆก็แป้งก็ใส่แล้ว ข้าวคั่วที่แบบอะไรก็ใส่หมดแล้ว อันนี้เป็นข้าวคั่ว ข้าวคั่วแบบใส่ลาบนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ อันที่จริงก็อย่าให้ขาดปลาร้านะคะ แกงพวกนี้ขาดปลาร้าไม่ได้ค่ะ หอมมากนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะ ก็ ตักเบาๆค่ะ เพราะว่า ปลาค่อนข้าง เละเลยค่ะ ตักเบาๆนะคะ หอมมาก อร่อยมากค่ะ ลอง ลอง ลองกันดูนะคะเพื่อนๆ อื้อหือ แกงมะรุม ใส่ข้าวคั่ว นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงมะรุมใส่ข้าวคั่ว สูตรคุณแม่บ้านๆนะคะ ทำง่ายๆ กินได้ อร่อยด้วย หลายหลากหลายสไตล์หลายแบบรูปแบบนะคะ ที่เราทำ แต่เราก็กินได้เสมอนะคะ เพราะว่าเราปรุงรสชาติ ถูกใจในครัวเรือนของเรานะคะ ครัวเรือน อ่า อ่า รสชาติหม้อนี้จะเป็นแบบว่าจะหอมข้าวคั่วขึ้นมานะคะ แล้วก็ซดน้ำนี่ก็จะออกลักษณะคล้ายๆกับแกงส้ม อ่า คล้ายๆกับแกงส้ม เปรี้ยวๆ หวานๆ แต่ไม่หวานเท่าไหร่ค่ะ เปรี้ยวๆ ติดนัวๆนิดนึงนะคะ คล้ายๆกับแกงส้มนะคะ คือ หอม ไม่มีกลิ่นคาว กินได้อร่อยด้วย ค่ะ ถ้าเพื่อนๆถูกอกถูกใจแกงมะรุมสไตล์คุณแม่บ้านๆใส่ข้าวคั่ว ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คุณแม่บ้านๆในช่อง YouTube ช่องแชมป์พากินนะคะ ช่อง YouTube ช่องแชมป์พากิน คุณแม่ทำคุณลูกกินนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้า ด้วยรักและผูกพัน สวัสดีค่ะ